せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่เก้าสิบ องค์ชายใหญ่อินที่กำลังกระหยิ่มใจหน้าดำทะมึนพันตา หันไปมองเขา เจ้าทำอะไร เฟิงหมิงยิ้ม เอ่ยด้วยน้ำเสียงอาทร เย่เอ๋อคนเดียว เกรงว่าจะพยุงท่านไม่ไหว ข้าเลยมาช่วยอีกแรง อินเกอจือชักมือกลับ เอ่ยเสียงเรียบ ไม่ต้อง เฟิงหมิงไม่ยอมปล่อยมือ ทั้งยังออกแรงมือมากขึ้น ยิ้มยียวนพลางเอ่ย หวังเยียมิต้องเกรงใจ ร่างกายครึ่งหนึ่งยังเกยอยู่บนตัวเฟิงเย่ อินเกอจือไม่กล้าใช้แรงมากนัก จึงถูกเฟิงหมิงจับตรึงไว้ขยับไปไหนไม่ได้ เขาหรี่ตาจ้องอีกฝ่าย เจ้าจับไว้เช่นนี้ เปิ่นหวังเดินไม่สะดวก เช่นนั้นให้กระหม่อมแบกหวังเยียก็ได้ ทั้งสองลอบดันกันไปมา ไม่มีใครยอมใคร ดวงตาของเฟิงหมิงเจือยิ้ม ในตาของอินเกอจือราวกับจับน้ำแข็ง สองฝ่ายประจันกัน ฟ้าแลบฟ้าร้อง ใครบางคนควบคุมแรงไม่ดี จึงผลักไปโดนเฟิงเย่ที่อยู่ข้างๆเป็นครั้งคราว เดินไปได้สักพัก เฟิงเย่ก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ผลักทั้งคู่ออกตวาดเสียงคุณ พวกท่านเดินกันดีๆไม่เป็นหรือ ทั้งสองชะงัก อินเกอจือขาอ่อนยวบทันที คิ้วขมวดเล็กน้อย มองเฟิงหมิงอย่างกล่าวโทษ เฟิงหมิงอึ้งงัน ครั้นสบสายตาเฟิงเย่ ก็ได้ยินเสียงนางเอ็ด แม่ทัพใหญ่ ข้าจะเดินดีๆ เฟิงหมิงลูบหน้า แล้วถลึงตาใส่องค์ชายใหญ่ไร้ยางอายผู้นี้ กัดฟันกรอด ออกเดินต่อสีหน้าของอินเกอจือสุขสมใจ ยื่นมือให้เฟิงเย่เป็นเชิงให้นางพยุง แต่กลับได้ยินนางเอ่ยเสียงเย็น มีแรงทะเลาะกัน จะไม่มีแรงเดินเองได้อย่างไร หวังเยี่ย อินเกอจือทำหน้าไม่ถูก เขากระแอมทีนึง ขยับหมุนข้อเท้าตนเองด้วยสีหน้าจริงจัง จากนั้นก็เดินไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกวนจือปิดหน้าหัวเราะอยู่ข้างหลัง แต่ไม่กล้าหัวเราะออกเสียง จนกระทั่งไปถึงจวนไท่เว่ย เขาก็กลั้นเสียงหัวเราะจนหน้าเขียวค้ำไปหมด ไทเว่ยแคว้นเว่ยแตกต่างจากไทเว่ยแคว้นอูไทเว่ยแคว้นอูมีงานยุ่งมาก แต่ละวันไม่มีใครได้เห็นตัว ขณะที่เจ้าสี่ไทเว่ยแคว้นเว่ยดูเอ้อระเหยลอยชายเหลือเกิน ไม่มีอะไรก็เลี้ยงนกชมดอกไม้ ใช้ชีวิตผ่อนคลายสบายอารมณ์ทุกวัน ดังนั้นประตูใหญ่ของจวนไทเว่ยจึงเปิดกว้าง พอเห็นป้ายประจำตัวของเฟิงหมิง องครักษ์เฝ้าประตูก็เข้าไปรายงานทันที ไม่นานไทเว่ยก็เดินออกมา พลางประสานมือคำนับ ไม่ทราบว่าแม่ทัพใหญ่เฟิงจะมาเยือน เสียมารยาทแล้ว จากนั้นก็หันไปเห็นอินเกอจือ รอยยิ้มบนใบหน้าพลันแข็งค้าง รีบคุกเข่าลง ถวายบังคมหวังเยีย ไม่ต้องมากพิธี อินเกอจือมองชุดลำลองบนตัวอีกฝ่าย ถามว่า วันนี้ใต้เท้าลาพักหรือ หามิได้ เจ้าสี่ลุกขึ้น ยิ้มอย่างขอโทษขอโพย ระยะนี้ไม่มีเรื่องสำคัญอันใด ขุนนางผู้น้อยจึงมีเวลาว่าง หากรู้ว่าท่านจะมา ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องสวมชุดขุนนาง อินเกอจือผงกศีรษะเล็กน้อย เอ่ยด้วยสีหน้าเรียบเฉย ใต้เท้ามิต้องกังวล เปิ่นหวังเพียงแค่แวะมาชมดอกไม้ในเรือนหลังของท่านเท่านั้น ที่มาพร้อมกับแม่ทัพใหญ่เฟิงได้ ก็แค่บังเอิญพบกันระหว่างทาง กล่าวกันว่านัดมิพบสู่บังเอิญเจอ เจ้าสี่เอ่ยประจบ หวังเยียและแม่ทัพใหญ่เฟิง ล้วนเป็นเสาหลักวัยหนุ่มของราชวงศ์เล่า พวกท่านมาเยือนจวนไท่เว่ยพร้อมกันได้เช่นนี้ นับเป็นเกียรติยิ่งนัก เฟิงหมิงฟังจนมุมปากกระตุก ยืนโอภาปราศัยกันอยู่หน้าประตูครู่หนึ่ง จึงเข้าไปข้างใน เขาอดกระซิบถามเฟิงเย่ไม่ได้ คนผู้นี้มาเป็นไท่เว่ยได้อย่างไร ชั่วดีอย่างไรไท่เว่ยก็เป็นหนึ่งในขุนนางซานกง มีสถานะโดดเด่น มิใช่ว่าใครจะมาเป็นก็ได้ เฟิงเย่ก้มหน้ากดเสียงต่ำ เอ่ยด้วยรอยยิ้มที่แผ่ไปไม่ถึงดวงตา ความชื่นชอบส่วนตัวของหวงตี้องค์ปัจจุบัน ก็คือเขียนอักษรศิลป์และวาดภาพ คนผู้นี้ถนัดในการเขียนอักษร โดยเฉพาะอักษรเหยียนที หวงตี้จึงสนิทสนมกับเขา ตำแหน่งขุนนางก็ย่อมได้มาโดยง่าย เขียนอักษรได้ดีก็ได้เป็นซานกงแล้ว เฟิงหมิงมุ่นคิ้ว จบกัน ลายมือข้าอัปลักษณ์นัก เพราะฉะนั้นต่อให้ท่านรบชนะกลับมา ก็ได้แค่เฝ้าประตูวังไง เฟิงเย่โคลงศีรษะ เลือกใช้แต่คนที่โปรดปราน คือลักษณะเด่นของเว่ยเหวินตี้ แม่ทัพใหญ่เฟิงเชิญทางนี้ เจ้าสีที่เดินอยู่ด้านหน้าหันมายิ้มให้ ได้ยินว่าท่านแม่ทัพใหญ่กำลังจะสร้างจวนหรือ ใช่แล้ว เฟิงหมิงเงยหน้าขึ้น ได้ยินว่าจวนไท่เว่ยโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ผู้น้อยจึงมาดูสักหน่อย เอาไว้เป็นแนวทางในการสร้างจวนของตนเอง ฮ่าฮ่าฮ่าคำพูดเหล่านี้ใช้ได้ผลดีนักกับเจ้าซี อีกฝ่ายพลันกระหยิ่มใจขึ้นมา สิ่งของหลายอย่างที่นี่ล้วนเป็นของพระราชทาน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ฝ่าบาทเองก็เสด็จมาพักผ่อน เขียนอักษร วาดภาพกับผู้น้อยที่นี่เป็นประจำ อ้อ อินเกอจือนิ้วหน้า เป็นประจำ เฟิงหมิงเข้าใจทันที เอ่ยติดตลก จะเป็นประจำได้อย่างไร ฝ่าบาทเสด็จออกจากวังเป็นเรื่องอันตรายยิ่ง ทั้งทุกครั้งยังต้องมีขบวนตามเสด็จใหญ่โต หากมาเป็นประจำ เหล่าขันทีทั้งหลายมิต้องเหนื่อยแย่หรือ น้ำเสียงนี้เหมือนเด็กที่กำลังร้องตะโกนว่า เจ้าโกหกพกลม คุยโวโอ้อวด และก็มีเพียงเฟิงหมิงเท่านั้นที่พูดได้อรรถรสถึงขั้นนี้ เจ้าสี่ได้ฟังก็ไม่ชอบใจ เขานำทุกคนไปยังสวนดอกไม้ ชี้ไปที่ศาลารับลมเอ่ยว่า เมื่อเดือนก่อนฝ่าบาทก็เพิ่งจะเสด็จมา ทั้งยังรับสั่งว่ารอให้อากาศเย็นลงอีกสักหน่อย จะเสด็จมาที่นี่อีกครั้ง เรื่องนี้แม้แต่เฟิงหมิงยังไม่รู้ กล่าวอีกอย่างคือ ห่วงตี้ออกจากวังเป็นการส่วนตัว ขวัญกล้าดีจริงๆ เห็นทีต้องเกลี้ยกล่อมสักหน่อยแล้ว หากยังออกจากวังเช่นนี้บ่อยๆ ย่อมมิใช่เรื่องดี อินเกอจือหันไปมองเฟิงเย่ นางแต่งแต้มใบหน้าเสียเข้มจัด สวมชุดสาวใช้ ดูงดงามทรงเสน่ห์ เหมือนยามอยู่หอเมิงหุย ไม่มีผู้ใดจำนางได้ เพียงแต่นางเอาแต่ก้มหน้า กำลังคิดอะไรอยู่นะ อินเกอจือกำหมัดแน่น ดึงสายตากลับมา หันไปสนทนากับเจ้าสี่ต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทางนั้นเป็นส่วนลานชั้นใน เจ้าสี่เอ่ย ยังขาดการบำรุงซ่อมแซม ทุกท่านไม่ต้องไปดูก็ได้ หืม เฟิงหมิงเลิกคิ้ว เสี่ยวหวังเยียบอกว่า ดอกไม้ในเรือนหลังของจวนไท่เว่ยงดงามที่สุดนี่ เจ้าสี่ชะงักเล็กน้อย หันไปมองอินเกอจือด้วยความสงสัย หวังเยียเคยเสด็จมาที่จวนไท่เว่ยเมื่อใดหรือ อินเกอจือมองเขาพลางเอ่ยเสียงเรียบ ก่อนหน้านี้ได้ยินคนบอกว่าดอกไม้ในเรือนหลังของใต้เท้าไท่เว่ยงดงามมาก ในหลี่ตูมีไม่กี่แห่งที่ทัดเทียมได้ เหงื่อผุดซึมเต็มหน้าผากเจ้าซีเขายกแขนเสื้อขึ้นซับเหงื่อก่อนเอ่ยเสียงสั่น ข่าวลือ ข่าวลือทั้งนั้น อย่างนั้นหรือ อินเกอจื่อน้ำเสียงราบเรียบ เช่นนั้นก็น่าเสียดาย แต่วันนี้ได้ยินว่าแม่ทัพใหญ่เฟิงลาพัก ทั้งเปิ่นหวังก็อยากพูดคุยกับใต้เท้าเจ้าให้มากขึ้นด้วย มิรู้ว่าจะขอรบกวนพักที่จวนท่านสักคืนได้หรือไม่ เป็นเกียรติยิ่งนัก เจ้าสี่รีบหันไปสั่งคนรับใช้ ไปจัดเตรียมห้องพักสองสามห้อง ขอรับ บ่าวรับคำแล้วจากไป เฟิงหมิงอยากพูดอะไรบางอย่าง แต่ครั้นเห็นสีหน้าอินเกอจือก็เงียบไป เฟิงเย่ก้มหน้า นางรู้ว่าอินเกอจือมิใช่คนที่จะไปพักบ้านใคร โดยไม่มีเหตุผล เพียงแต่เขาบอกว่าอยากออมแรงมิใช่หรือ เหตุใดจึงออกโรงเสียเองเล่า เห็นอินเกอจือไม่ติดใจเรื่องเรือนหลังอีก ใบหน้าของเจ้าสี่ก็กลับมายิ้มประจบประแจงอีกครั้ง สั่งให้นางสังขีดในจวนออกมาต้อนรับแขกเรือ เดิมเพียงอยากมาเดินดูรอบๆจวนไท่เว่ย แต่พออินเกอจือเอ่ยเช่นนี้ ทั้งสามจึงได้แต่อยู่ในโถงรับรองอย่างสงบเสงี่ยม ดูนางสังขีดร่ายรำบรรเลงดนตรี เฟิงเย่อยากจะหลบออกไปหลายครั้ง แต่ถูกอินเกอจือคว้ากระโปรงเอาไว้ทุกครั้ง นางกัดฟันกรอด ครั้งนี้ไม่เข้าใจจริงๆ ว่าคนผู้นี้คิดอะไรอยู่กันแน่ ร้องรำทำเพลงมีอะไรน่าดูกัน ยังร่ายรำได้ไม่ดีเท่านางด้วยซ้ำ ดวงตาของเฟิงหมิงก็ฉายแววสงสัย แต่พอเจ้าสี่ลุกไปห้องสุขา อินเกอจือก็อธิบายเสียงเบา ที่เรือนหลังของจวนไท่เว่ยมีเรื่องสนุกให้ดู เรื่องสนุก เฟิงเย่มุ่นคิ้ว เรื่องสนุกอะไร คนเขาก็บอกอยู่ว่าเรือนหลังปล่อยร้างไปแล้ว ก็เพราะปล่อยร้างไปแล้ว ถึงได้มีเรื่องน่าสนุก อินเกอจือมองหญิงงามที่ร่ายรำอยู่กลางห้องพลางเอ่ย เจ้าไม่อยากให้เขาได้อยู่อย่างเป็นสุขมิใช่หรือ เรื่องสนุกในเรือนหลังนั้นก็เพียงพอแล้ว ได้ยินเช่นนั้นเฟิงเย่ก็หรี่ตา หวังเยียคิดจะเปิดโปงเขาหรือ เรื่องของเจ้าซีนางย่อมรู้ชัดกว่าอินเกอจือ ครั้งนั้นคนที่ใส่ร้ายสกุลกวนทำให้ต้องถูกประหารชีวิตทั้งตระกูล นางจดจำไว้ในใจหมดทุกคน และคอยส่งคนติดตามความเคลื่อนไหวเป็นระยะ แม้จะไม่พบความลับใหญ่โตอะไร แต่ขอเพียงมีข่าวอะไรรั่วไหลออกมาแม้เพียงเล็กน้อย ก็ล้วนรู้ไปถึงหูนางทั้งสิ้น เรื่องสนุกในเรือนหลังที่อินเกอจือบอก น่าจะเป็นข่าวลือเมื่อสองปีก่อน มีคนบอกว่าจวนไท่เว่ยเหมือนหลุมลึกไร้ก้น หญิงงามมากมายถูกส่งเข้าไปเท่าใดก็ไม่พอ ทั้งยังมีคนบอกว่าจวนไท่เว่ยเคยจัดพิธีกรรมคล้ายปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย แต่ไม่รู้ว่าเป็นการสะกดวิญญาณหรือไม่ จินตนาการของผู้คนมีมากมาย จนสร้างเป็นเรื่องราวได้ทุกรูปแบบ ดังนั้นจึงมีคนบอกว่ามีหญิงงามตายในจวนไท่เว่ยทุกปี ไม่เช่นนั้นจะรับคนใหม่เข้าไปทุกปี โดยไม่ต้องขยายเรือนได้อย่างไร แต่เรื่องนี้ก็เป็นเพียงข่าวลือที่ไม่มีหลักฐาน และไม่มีใครที่กินอิ่มแล้วไม่มีอะไรทำหาเรื่องไปตรวจสอบ ดังนั้นเรื่องนี้อย่างมากก็เป็นเพียงเรื่องเล่าเวลาน้ำชาเท่านั้น เฟิงเย่เม้มปาก นางรู้ว่าวันนี้ตอนที่เจ้าสี่บอกว่าฝ่าบาทมักเสด็จมาเป็นประจำ อินเกอจื่อหันมองนางด้วยท่าทีเป็นกังวล คงกลัวว่านางจะคิดปลงพระชนม์หวงตี้กระมัง สุดท้ายทรราชอย่างไรก็เป็นทรราช คนผู้นั้นเป็นบิดาเขา หากนางคิดเอาชีวิต เขาย่อมต้องขัดขวางแน่นอน แต่ตอนนั้นเจ้าสี่เป็นหนึ่งในสามขุนนางเก้าขุน เขาเป็นคนแรกที่ก้าวออกมาขอให้หวงตี้ประหารคนสกุลกวน คนผู้นี้รู้จักแต่กินดื่มหาความสำราญ แต่เว่ยเหวินตี้กลับฟังคำพูดเขา เขาไม่เคยมีความแค้น หรือมีเรื่องบาดหมางใดๆกับจวนแม่ทัพใหญ่ แต่ตอนนั้นกลับชี้มีดเชือดไปยังสกุลกวน นางจะปล่อยให้คนเช่นนี้อยู่ดีมีสุขได้อย่างไร และหากจะทำให้เขาไม่ได้อยู่เป็นสุข ก็ต้องมุ่งเป้าไปที่เว่ยเหวินตี้ บ้านเมืองมีกฎหมาย อินเกอจือหลุบตา แทนที่จะให้มือตนเองเปื้อนเลือด มิสู้ให้เขาได้รับผลกรรมที่ตัวเองก่อ รับผลกรรมที่ตัวเองก่อ เฟิงเย่หลุดหัวเราะพลางส่ายหน้า โน้มตัวไปกระซิบข้างหูเขา หวังเยีย ท่านคิดว่าหากในเรือนหลังของเขามีเรื่องสนุกจริงๆ ใต้เท้าเจ้าผู้นี้จะได้รับโทษจริงหรือ แน่นอน อินเกอจือเอ่ย โอรสสวรรค์กระทำผิด ก็ยังต้องรับโทษเช่นเดียวกับสามัญชน นับประสาอะไรกับเขาที่เป็นเพียงไท่เว่ย ดี เฟิงเย่ยิ้มพลางพยักหน้า ในดวงตาฉายแววทอดถอน เช่นนั้นเรามาเดิมพันกัน เดิมพันอะไร หากท่านทำให้เจ้าสี่ได้รับผลกรรมที่เขาสมควรได้รับ เรื่องของคนผู้นี้ข้าจะไม่ไปยุ่งอีก แต่หากท่านเปิดโปงเรื่องในเรือนหลังของเขาแล้ว เขาไม่ได้รับโทษที่ควรได้รับ ไม่ว่าข้าจะทำอะไร ท่านก็ห้ามเข้ามายุ่ง ว่าอย่างไร อินเกอจื่อมุ่นคิ้ว มองนางอย่างลึกซึ้ง ขณะกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง เจ้าสี่ก็กลับมาพอดี เฟิงเย่จึงก้มหน้าแล้วถอยกลับไปยืนด้านหลัง อินเกอจื่อไม่ได้พูดอะไรอีก หลังจบงานเลี้ยงรับรอง เฟิงหมิงกับอินเกอจือต่างไปยังเรือนพักรับรองแขก เจ้าสี่เดินนำทาง ยิ้มยังขอโทษขอโพยพลางเอ่ย เรือนนี้สะดวกสบายที่สุด มีห้องหลักห้องรองอย่างละห้อง ทั้งยังมีห้องข้างสำหรับสาวใช้ และองครักษ์พักผ่อน สะดวกยิ่งนัก รบกวนแล้ว เฟิงหมิงยิ้มเอ่ย เพียงแต่ข้ามีนิสัยชอบนอนละเมอกลางดึก หากเผลอทำให้คนในจวนท่านตกใจ ขอใต้เท้าอย่าได้ถือสา เฟิงเย่เดินตามอยู่ข้างหลัง คิดในใจว่าไม่เจอกันไม่กี่ปี เฟิงหมิงฉลาดขึ้นแล้ว รู้จักหาข้ออ้างแก้ต่างให้ตัวเองล่วงหน้า เจ้าสี่ลังเลครู่หนึ่ง คิดในใจว่าบนโลกนี้ไม่น่าจะมีเรื่องบังเอิญเช่นนั้น ละเมอก็ละเมอสิ ครั้นแล้วจึงพยักหน้าตอบรับ สั่งให้บ่าวรับใช้คอยดูแลพวกเขาอย่างดี อินเกอจือกลับเอ่ยว่า เปิ่นหวังชอบออกไปชมจันทร์ตอนกลางคืน แม่ทัพใหญ่เฟิงแค่ระวัง อย่าทำให้เปิ่นหวังตกใจก็พอ เจ้าสี่เม้มปาก พลันรู้สึกไม่สบายใจ เหลือบมองอินเกอจือเล็กน้อย ก่อนยิ้มยังขอโทษขอโพยเอ่ยว่า สองสามวันมานี้อากาศไม่ค่อยดี กลางคืนมองไม่ค่อยเห็นดวงจันทร์ หากหวังเยียต้องการชมจันทร์จริงๆ ขุนนางผู้น้อยจะให้นางสังคีตมาระบำบุลันถวายดีหรือไม่ ไม่ต้อง เจ้าสี่เช็ดเหงื่อที่หน้าผาก แล้วเชิญนายท่านรสนิยมประหลาดทั้งสองเข้าไปในเรือนรับรอง จากนั้นก็กวักมือเรียกบ่าวมาสั่งการเสียงเบา ให้พวกเขาจับตามองให้ดี แล้วจึงคำนับขอตัวจากไป ยามบ่ายของฤดูคิมหัน อากาศร้อนแผดเผา เหมาะแก่การงีบพักผ่อน เฟิงเย่ในชุดสาวใช้มานั่งที่ประตูเรือนรับรอง พูดคุยกับบ่าวในจวนสองคน จวนนี้งดงามนัก งามกว่าจวนแม่ทัพใหญ่เสียอีก บ่าวทั้งสองอายุไม่มากนัก เห็นหญิงงามบอบบางอยากหาเพื่อนสนทนา ก็เข้ามานั่งใต้ร่มไม้ด้วย คนหนึ่งเอ่ยว่า แน่นอนอยู่แล้ว ใต้เท้าของเราทุ่มเทไปไม่น้อยเพื่อสร้างจวนนี้ อีกคนกลัวเฟิงเย่จะไม่สังเกตเห็นตน จึงรีบแย่งพูด ใช่แล้ว ข้าอยู่จวนนี้มาแปดปี รู้จักที่นี่ทุกซอกทุกมุม เฟิงเย่ยิ้ม หางตาเหลือบเห็นเงาดำสองร่าง ตีลังกาข้ามกำแพงออกไปอย่างราบรื่น จึงถามต่อ เรือนหลังพวกเจ้าก็เคยไปหรือ ได้ยินเสี่ยวชินหวังบอกว่า ดอกไม้ที่นั่นงดงามมาก ข้าก็อยากไปดูบ้าง พอพูดถึงเรือนหลัง สีหน้าบ่าวทั้งสองก็เปลี่ยนไปทันใด หุบปากฉับ ต่อให้เฟิงเย่จะปั้นหน้าดุคาดคั้นแค่ไหน ก็ไม่ยอมเปิดปากพูดอีก ดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ทีเดียว เฟิงเย่ลุกขึ้นปัดกระโปรงยิ้มเอ่ยว่า ไม่ไปเรือนหลังก็ได้ เราฉวยโอกาสตอนที่นายท่านกำลังงีบกลางวัน ไปชมดอกไม้ที่ส่วนอื่นของจวนกันเถอะ บ่าวทั้งสองถอนใจโล่ง แต่พวกเขาไม่อาจไปพร้อมกันได้ หลังจากตกลงกันอยู่พักใหญ่ ก็ตัดสินด้วยการเป่ายิงฉุบ คนชนะเป็นคนพาเฟิงเย่ไปชมดอกไม้ มาถึงสวนดอกไม้ เฟิงเย่ก็พอจำเส้นทางได้คร่าวๆแล้ว นางหยุดฝีเท้าแล้วร้องอะ คิ้วเรียวขมวดมุ่น แม่นางเป็นอะไรไปหรือ บ่าวรีบถามด้วยความห่วงใย ไม่สบายหรือ เฟิงเย่หน้าแดงด้วยความอาย ถามว่า ห้องสุขาอยู่ที่ใดหรือ บ่าวชะงักเล็กน้อย ชี้บอกทางนางอย่างกระอักกระอ่วน เจ้าไม่ต้องนำทางหรอก ข้า ข้าไปเอง เฟิงเย่กัดริมฝีปาก แสดงบทสาวใช้น้อยที่กลั้นปัสสาวะแทบไม่อยู่ ท่าทางทั้งอายทั้งกระดากอย่างสมจริง กระทืบเท้าหันหลังวิ่งจากไป บ่าวผู้นั้นไม่สงสัยแม้แต่น้อย ยืนรออยู่ที่เดิม แสงตะวันยามบ่ายเจิดจ้า แทบไม่มีคนในจวนผ่านไปมา เฟิงเย่เดินเลี้ยวไปอ้อมมา จนไม่รู้ว่าตนเองไปโผล่อยู่ที่ใด ล้วนพึ่งดวงในการหาเรือนหลัง โชคดีที่จวนไท่เว่ยนี้มิได้ใหญ่โตเกินไปนัก หลังจากเดินหาหนึ่งก้านธูปก็พบเรือนรกร้างที่ใส่กุญแจไว้ เฟิงเย่มองแม่กุญแจเหล็กที่สนิมจับเครอะ จากนั้นก็หามุมลับตาแล้วปีนข้ามกำแพงไป กำแพงลานเรือนไม่สูง นางจึงปีนขึ้นไปได้อย่างราบรื่น แต่ตอนกระโดดลงโชคไม่ดีเท่าใด ตกลงไปในพงหญ้ารก นางได้กลิ่นเหม็นแปลกๆโชยมา ถึงกับสำลักตาเหลือก เจ้าช่างใจกล้านัก เสียงเย็นชาของอินเกอจื่อดังขึ้นด้านข้าง ไม่มีวรยุทธ์แล้วยังกล้าเหาะเหินข้ามกำแพงเช่นนี้อีก ไม่รู้เฟิงหมิงโผล่มาจากที่ใด เข้ามาฉุดนางลุกขึ้น เอ่ยเสียงเบา เจ้าไม่ต้องมาก็ได้ อยู่คนเดียวน่าเบื่อจะตาย เฟิงเย่เบ้ปาก มิสู้มาร่วมสนุกด้วยดีกว่า ถึงอย่างไรตอนนี้ข้าก็เป็นแค่สาวใช้ หากเกิดอะไรขึ้น ก็ยังมีนายท่านทั้งสองคอยรับหน้าให้อยู่แล้ว เหตุผลที่แท้จริงกว่านั้นก็คือ นางเองก็อยากรู้ว่าข่าวที่ลือกันเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ อินเกอจื่อปลายตามองนางอย่างรังเกียจ ก่อนตรวจสอบรอบๆต่อ เฟิงเย่กวาดตามอง พบว่าเรือนแห่งนี้ออกจะดูเหมือนโรงละคร มีเวทีตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ รอบด้านมีผ้าที่ซีดจนไม่เห็นสีเดิมแขวนประดับไว้ เฟิงหมิงกระซิบบอกนาง ที่นี่มีปัญหาจริงๆ ก่อนหน้านี้ข้ายังไม่เข้าใจว่าพวกเจ้าพูดเรื่องอะไรกัน และไม่เข้าใจว่า เหตุใดอินเฉินปี้ต้องมาที่นี่ พอเข้ามาจึงพบว่ากำแพงทั้งสี่ทิศแปะยันวิญญาณเอาไว้ เห็นชัดว่าต้องการสะกดบางอย่าง พอเขาพูดเช่นนี้ รอบด้านก็เหมือนมีลมเย็นยะเยือกพัดมา เฟิงเย่สั่นสะท้าน นิ้วหน้าเอ่ยว่า ท่านอย่าพูดจาหน้าขนลุกเช่นนี้สิ ข้าพูดตามความจริงนี่นา แต่เจ้าไม่ต้องกลัวไป มีอะไรข้าจะปกป้องเจ้าเอง เฟิงหมิงยิ้มเจิดจ้าดุจแสงตะวันทะลุเมฆหมอก เพียงมองก็ชวนให้รู้สึกอบอุ่นใจ เฟิงเย่เม้มปาก ขณะกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง ก็เห็นอินเกอจือที่อยู่อีกทาง หยิบทวนยาวที่ใช้ในการแสดงขึ้นมาด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ จากนั้นก็ก้าวอาดอาดมาทางพวกเขา พร้อมกับกลิ่นอายสังหาร
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ